รู้สึกเฟลกันหนึ่งอย่าง
ไม่ต้องเฟลเราค้นพบแล้ว
เราค้นพบว่า สวัสดีครับผมเกม again นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาสาวคนหนึ่งไปเดินตลาดที่เปิดใหม่นะครับ นี่ก็คือ น้อง perth ชื่ออะไร
ชื่อพิมพ์
perth
ชื่อ perth ค่ะ ชื่อ IG ว่า
PER
RTHKVSR
เดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดที่เปิดใหม่กัน ตลาดมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เองนะครับ มันเป็นตลาดอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เห็นใน YouTube ไง
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน เราดูรีวิวมาไงบอกแล้วอย่าดูบ่อย
เราดูรีวิวมา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกันเลย จริงตลาดมันต้องมีไฟป่ะ
ฮะ
จริงมันต้องมีไฟตามทางป่ะ
ไม่ยังไม่ดึกพอ
อ๋อ พี่ว่า
แสงมันยังสว่าง
น่าจะมาแบบเย็นไปป่ะ
ไอ้ <laughs> ก็ไม่เย็นไปนี่10 โมงเช้าเองพี่เกมอย่าเวอร์ขอร้องได้ปะ
จริงๆเขาต้องมากัน6 โมงเย็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ฮะสัก1 ทุ่มอะไฟสวยเลยเชื่อ perth
โอเค
เชื่อใจ perth
พี่เชื่อใจเพื่อเสมอ
เฮ้ยมันมีแสดงนี่ด้วยมายากลเปิดหมวก ใส่ <laughs> ตอนนี้4:15
อ๋อเขาแสดง5 โมง ยังไม่ถึงเวลา
ยัง
<laughs> มีคนถ่ายเยอะเหมือนกันนะเขาถือกล้องเราถือโทรศัพท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเน้นแบบ
<laughs> อันนี้ง่ายๆสบายๆ
พกพาง่ายง่ายๆจะได้รู้สึกเป็นกันเอง หิวไหมพี่เกมหิว
พี่หิวแล้ว หิวปะเนี่ย
หิว
หรือเราไปหาอะไรกินก่อนไหม
ได้
ไม่รู้มันมีอะไรบ้าง
มันสุดถึงตรงไหนหรอ
น่าจะสุดถึงตรงนู้นวันนี้ perth มาเป็นไกด์
ตรงนู้นเหรอ
ว่า perth เคยมาเลยใช่ไหมเคยมายัง
<laughs> ไม่เคย ทำเซียนไง
น้อง perth ช่วงนี้มีแบบยังมีซีรีส์อะไร
ตอนนี้มีซิทคอมอยู่ค่ะที่ on
ที่ยัง on อยู่ปะ มีซิทคอนซิทคอม
ซิทคอน
ซิทคอนอะไรวะเนี่ย
ซิทคอนตอนนี้มีซิทคอน on อยู่มีซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองตอนนี้
เรื่อง
on ช่องวัน
รับบทเป็นใคร
แล้วบทเป็นนิ้ง
เป็นมิง
เป็น ในเรื่องเป็นแบบว่าเป็นเน็ตไอดอล
งั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะเรียก perth ว่านิ้งตลอดทั้ง
นิ้ง
นิ้ง
นิ้งเนี่ยเราตั้งแต่ซิทคอนแล้วนะ
นิ้งนอนหนูนะหนูนะ โอเค นิ้งนะเดี๋ยววันนี้พี่จะเรียก
นิ้ง
perth ว่านิ้งตลอด
น้องนิ้ง
ถ้า perth ไม่หัน perth ต้องเลี้ยงอะไรพี่หนึ่งอย่าง
อ๋อคือถ้าเรียกเพิร์ลหันนี่ตีเลยไม่ได้แต่ต้องเรียกนิ้งเท่านั้น
เออ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเรียกนิ้ง
โอเคจะเป็นนิ้งนะ
วันนี้พี่มากับนิ้ง
อ้าววันนี้พี่มากับนิ้ง
ชื่ออะไรครับ
นิ้งนิ้งค่ะ พี่รู้จัก
<laughs>
perth ไหมคะ
perth ไหนอะ
ก็ที่น่ารักน่ารักพี่ก็ต้องรู้จัก
ไม่รู้จักพี่รู้จักแต่นิ้ง
น่าเสียดายนะถ้าพี่รู้จัก perth นะ พี่จะชื่นชมเขามากเลย
จริงเหรอ
ใช่เขาแบบน่ารักแล้วเป็นคนดีมาก เข้าวัดตั้งแต่6 โมงตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง
พี่ว่าไม่ใช่แล้วพี่ว่าไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว นี่นิ้งได้ดูทางบ้างว่าระหว่างทางมันมีอะไรบ้างนิ้งได้ดูบ้างไหม
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
จะกินอะไร ไม่งั้นเราจะเดินถึงสุดก่อน
พี่เกมเลิกได้ไหม
ทำไมเราโยน
ปัดความรับผิดชอบ
เฮ้ย เหมือนเราจะเจอแสงแล้ว
นี่
เริ่มมีไฟแล้ว
เวลามีไฟแล้วมันแบบน่ารักเนาะ
จริงๆไม่ต้องมีไฟก็ได้เพิ่มมีไฟอยู่แล้ว
เรากด warp ไหม
เรากด warp ไปไหน
ปุ๊บ โหเยาวราช <laughs> ละเล่ละเล่มันคือมะม่วงเปรี้ยวหรือเปล่าอะมะม่วงเปรี้ยวแบบดี ไม่จ่ายไม่จ่าย
แล้วกินไม่กิน
ไม่เอา
เอางี้ไหมเราจะตั้งหลักอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะ
ตั้งหลักเหรอ ตั้งหลัก
ตั้งแต่นั่นเลยตั้งแต่นู่นเลยไป
เรามาเดินเพื่อดูแล้วว่าเรา มาเดินทางไกลกัน <laughs> ลูกเสือพอ
เรากลับไปไม่กะกัน
ฮะเราจะไปดูอะไรเราจะไปดู
<laughs> มันยังไม่มีอะไรเปิดเลยไง
perth เคยตอนนั้นแบบช่วงแบบเอ้ยช่วงนั้นกล้องฟิล์มก็ฮิตขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
อยากซื้อจังเลยซื้อที่ไหนดีอะไรเงี้ยนี่เมกานี่
แล้ว กะสะพานเหล็กใช่ป่ะ
ซื้อมา 3,800 กดดู Shopee 1,800 <laughs> แบบเดียวกันเป๊ะเป๊ะเดะเลยเดะเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็อุดหนุนเขาไง
ไม่เป็น 3,800 กับ 1,800ไม่เป็นไรไม่โกรธอยู่แล้วไม่โกรธ
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่โกรธ
ขายไปยัง
ฮะยังอยู่เพราะว่าเสียดาย 2,000 ที่เกินมา
สรุปนะครับเราก็มากินร้าน
บนตึกใบหยก
บนตึกใบหยกนะครับวิวอันสวยงาม ก็คือข้างตลาดเมื่อกี้นี่แหละ ชิมปะ ชิมปะ เริ่มแน่นแล้ว
งานเข้า
ท้องเห็นโคตรแน่นเลย มากมาย
พี่เกมรู้ไหมว่าคนกลัวแมวมาก
จริงแล้วเนี่ย
ใช่
ทำไมกลัวแมวอะ
มันไม่รู้แต่คนกลัวมาก
จริงป่ะ
กลัวมากจริงๆอ่ะ
นี่เพิ่งรู้นี่ความรู้ใหม่พี่เลยเนี่ย
กลัวดูดิจิกเนี่ย กลัวปะล่ะ
ไหนอ๋อแมวตัวนี้นะ
คือเพอรักหมานะเพอชอบหมามากแต่เพอก็เคยอยากจะชอบแมวแต่ตอนนี้แบบรู้ตัวอีกทีก็คือกลัว
มันคล้ายๆลูกเสือตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
น่าจะกลัวเพราะตาพวกแมวที่ทั้งตาเป็นสีดำอ่ะกลมๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยกลัวแต่ว่าถ้าแบบว่าแมวที่แบบเราโดนแสงอ่ะแล้วม่านตามันเหลือแบบเล็กๆกลัว
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโอ่งอ่างรอบที่
รอบที่19
<laughs> เราจะถ่ายรูปแทนคนอื่นเขาอาจจะถ่ายกันกับพวก street art พวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะถ่ายกับริมคลอง
<laughs>
ครับผมอันนี้อยู่กันที่
เวนิส
แม่น้ำเวนิส ของประเทศไทยนะครับถ่าย MV นะครับ
<laughs>
จริงๆหัวยุ่งก็สวยอยู่แล้วป่ะ
พี่คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
คือถ้า perth ก้าวลงไปนิดเดียวก็คือตกน้ำ
อ้าวตุ้ม เนี่ย
เฮ้ย หนึ่งในคนที่ก้าวลงไปพลาดนะฮะ
It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous.
ตอนนี้ก็กล้ามขาจะขึ้นแล้ว <laughs> ตลาดนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับแบบกลางคืนแหละ
<laughs>
น่าจะสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะ ไม่น่าใช่ช่วงประมาณ5-6 โมง
อย่าเริ่มแบบที่เราเริ่ม
อย่าพลาดมาเชียวนะครับ เพราะว่า ร้านมันจะไม่เปิดหลายร้านมากๆ เรามาถึงนี่4 โมงครึ่งอ่ะ
ซึ่งความจริงเราควรจะเริ่มเดินกันตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
กำลังดีเลย เราต้องกินข้าวก็ต้องต่อด้วยของหวาน เพิร์ดอยากกินขนมปัง หรือว่า
หมูเต๊ะ
บัวลอย หมูเต๊ะมันคือของหวาน ปกติหมูเต๊ะ
มันคือของคาว
<laughs>
นี่เราลืมไปเลยนะว่าเราห้ามเรียกว่า perth
ไม่ทันแล้ว
เรายกล้มเลิกไป
เราหลุด ล้มเลิกเหรองั้นเอาตัดคลิปหมดเลยตัดไปหมดเลยเมื่อกี้เอาใหม่เริ่มใหม่
ตอนนี้เราก็รู้สึก fail กันหนึ่งอย่าง
ไม่ต้องเฟลเราค้นพบแล้ว
เราค้นพบว่าตลาดอ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้
ใช่มีอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามซึ่งเยอะมาก
สรุปก็คือมีฝั่งนู้นด้วย
แล้วทำไมเขาแบบได้เดินเยอะกว่าเราทำไมกัน เราได้ค้นพบแล้ว
ไม่เป็นไรเราเดินฝั่งนี้ก็คุ้มแล้ว
ฮะคุ้มแล้วเหรอ
แต่เราเดินเดินฝั่งนู้นด้วย
แต่เดินฝั่งนั้น
โอเค feel แบบธรรมชาติ
เอาตกน้ำจะลงโทษมีเนื้อโคขุนย่างด้วย
ฝั่งนี้ของกินเยอะมากทุกคน
มีไอติมทอดด้วยพี่อยากกินเหรอ
อยากกิน
อยากเธอถือกล้องให้
เคยมีแบบเข้าเซเว่นใช่ไหมเราเวฟข้าวเวฟอะไรเงี้ยแล้วเราก็จ่ายเงินแล้วก็ลืมเอาข้าวเคยป่ะ
ทำไมอ่ะ เคยเพื่อเคยแบบมีอยู่สองเรื่องมีครั้งนึงเคยไปนั่งกินที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกินของหวานกินอะไรอย่างงี้เสร็จอะก็เดินออกจากร้านเลย
อ่ะ อืม ก็คือไม่จ่ายเงิน
ไม่จ่ายตังค์ <laughs> แต่ว่าสักพักเขาวิ่งออกมาบอกว่าลืมเขาก็แบบอ้าว
น้อง
หนูขอโทษกันจริงๆส่วนรอบมีอีกรอบนึงไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะฮะ
ซื้อไอติมเขาก็ถามว่าเวฟไหมคะ
ซื้อไอติม
เวฟไหมคะ
ใครถาม
พนักงานเซเว่นถามว่า
พนักงานถามว่าเวฟไหมคะ
เวฟไหมคะเขาก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวร้อน
<laughs> ของกินเยอะมากแล้วทางมันยาวมาก
ใช่ พอรู้ละ
ไม่เหมือนฝั่งโน้นอ่ะ
อุ้ยแต่ฝั่งนี้ดีมากเลยอ่ะดูดิ
ของฝั่งนี้แหละที่เขารีวิวอ่ะใช่ปะ
ฝั่งนี้ดีมาก
พี่ว่าต้องน่าจะเป็นฝั่งนี้อะที่เขารีวิว
ใช่แล้วแหละเพราะว่างั้น บัวลอยอ่ะ
บัวลอยมาถึงแล้ว perth มันต้องซื้อแล้วล่ะ
ใช่
ปกติชอบกินบัวลอยเย็นหรือร้อน
บัวลอย
มันลอยไปแล้วแหละพี่ว่า
<laughs> มันไม่เหมือนกันไงเพราะว่าถ้าบัวลอยร้อนก็ต้องเนี่ยบัวลอยไข่หวานบัวลอยร้อนอร่อย
อ่า
ก็ถ้าบัวลอยเย็นก็ต้องเป็นบัวลอยนมสดแบบงาดำก้อนใหญ่ๆ อร่อย
พี่ชอบกินแต่บัวลอยเย็น
ที่เรากินแต่บัวลอยเย็นเหรอ
พี่ชอบกินแต่บัวลอยเย็น
บัวลอยเย็นก็คือแบบพวกแบบ ร้านแบบสวีทโฮมสวีทไทม์
มันจะเป็น อย่าพูดดิอยากกินก็คือมันจะเป็นร้านขนมหวานที่เยาวราชปะ
ใช่แล้วขนมหวานเยาวราชสวีทไทม์คือถ้าพลอยกับพี่เกมมาเยาวราชก็ต้องเป็นก๋วยจั๊บ
ชื่อร้านว่าสวีทไทม์คือ ก๋วยจั๊บเสร็จตบด้วยขนมหวานสวีทไทม์
สวีทไทม์ตลอด
อร่อยปะ
เยี่ยม
เฮ้ยกำลังสนใจกับอะไรนะ
ซื้อให้น้องชายไง
กำลังสนใจกับของเล่นนะครับ
พี่ว่าถ้าเป็นพี่ตอนเด็กพี่ได้ตอนนั้นนะพี่จะแบบโอ้
น้องอายุเท่าไหร่ละ
6 ขวบแต่น้องชอบกันดั้ม
น้องชอบกันดั้มก็ต้องซื้อกันดั้มดิถ้าน้องชอบกันดั้มอ่ะ สรุปว่าวันนี้ก็ ตลาดก็ค่อนข้างใหญ่นะ <laughs> พอมาเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยคนเยอะมาก
ของเยอะนะแบบเยอะกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยอ่ะ
ๆใช่ฝั่งนี้จะอยู่ทางซ้ายของเมกะฝั่งนี้จะเป็น art เหมือนกันพวกกำแพง art แต่ว่าถ้าโซนที่เราไปตอนแรกตรงนู้นอ่ะ
เหมือนเป็นร้านอาหารจริงจังแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเดินกินเล่นอะไรเงี้ย
ก็ถ้าสมมุติใครที่อยากมานะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงสะพานเหล็ก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคลองโอ่งอ่างใกล้ๆกับเมกะพลาซ่า
ใช่ก็คือแบบว่า
นั่ง MRT มาลงวัดมังกรได้เลย
ใช่
ก็คือปักหมุดที่เมกะก่อนแล้วเราก็เดินมานิดเดียวก็จะถึงก็ถ้าใครอยากมากินอะไรพวกนี้ก็ตรงนี้ก็คุ้มอยู่เพราะว่าค่อนข้างใหญ่
กินไม่อิ่มก็เดินไปนิดนึงก็เป็นเยาวราชต่อ
อ้วนกลับไปแน่นอน
<laughs> ตอนแรกมาไหน กลับไปไหน
<laughs> นี่เราน่าจะเดินจนสุดแล้วไม่น่ามีอะไรต่อแล้วนะไม่ได้แกล้งนะครับอันนี้โดนเซอร์ไพรส์จริงๆ ตลาดมันเซอร์ไพรส์หรือว่าเราไม่ฉลาดไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สำหรับใครที่
ชื่นชอบ
คลิปนี้
ก็อย่าลืม
<laughs> ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
เอาใหม่เอาใหม่
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์นะครับแล้วก็
แล้วก็กด subscribe ค่ะ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย แปดประขยาวเลย สุดท้ายเราก็มาอยู่ที่เยาวราช
ถ่ายคลิปเหรอ ฮะ
จนได้
เอาอะไร
อยากกินพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน กินอะไรปะ
ไม่เอา
Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect.